ครับ ช่องป้าหลานชวนชิมนะครับผมวันนี้จะมาย่างหัวปลาครับ หัวปลาสวายย่างเหมือนสมัยก่อนนะครับย่างกากมะพร้าวนะอย่างที่เราเห็นนะครับผม กากมะพร้าวเยอะนะครับเราก็ย่างกันบ่อยนะครับ นี่น่ากินไหม
ยังไม่ได้ย่าง
เดี๋ยวมาเรียงที่เตาให้ดูนะครับว่าเราจะย่างกันยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับ
มึงก็ไปรอตรงนู้นดิ
เราก่ อไฟกันก่อนนะครับ ลมแรงลมแรง <laughs> เต็มนิ้วครับ
ปู
กากมะพร้าวก็เริ่มลุกนะครับเราก็ เดี๋ยวมันก็จะลุกแล้วเราก็คอยพรมน้ำหน่อยนะครับ ครับตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะครับเริ่มมีไฟขึ้นแล้วนะครับผม ครับตรงนี้ไฟของเราก็ลุกกันแล้วนะครับผม นี่ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะย่างจะหอมเหลืองกันขนาดไหนนะครับ
ไปตัดถึงขั้นไอ้นี่เลยนะ ถึงขั้นนะคะก็ใส่ไฟนะคะใส่กากมะพร้าวเพิ่ม ไฟที่3แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะเหลืองหอมแค่ไหน
นี่ครับเราก็เก็บกันแล้วนะครับผม พอได้แล้วนะครับก็เหลืองทานได้แล้ว ย่างสุกเหลืองน่าทานนะครับ โอ้ย
ปลาสวายย่างสดๆนี่ทำน้ำจิ้ม พริกป่นลายๆอร่อยอีหลี
แม่นี่โอ้โหต้องนี่ เนื้อแบบน่ากินมากครับ อร่อยอร่อย
อร่อย
หลังจากย่างเสร็จนะครับ
น้ำจิ้มอร่อยปะ
จิ้มนะครับ สมัยก่อนเนาะมันคือน้ำปลา
นี่ออเดอร์กำลังจะไปส่ง
สวาย ไปเอาไปให้เขาเนี่ย